โอเคครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ กูเป็นอะไรเดี๋ยว <laughs> ดีดนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสองจะสองทุ่มนะครับเพิ่งทุ่มสัก สามสิบเจ็ดใช่นะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะไปอ่านการจีบสาว อี พี ที่ห้านะครับใน App Good Night ครับผมอ้ำยูก็นะครับวันนี้เราก็จะมาร้องเพลงจีบสาวนะทุกคนรู้ไหมครับว่าวันนี้ผมจะติดกี่คน ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนนะครับก่อนที่พี่ชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับผมไปเริ่มกันเลยวู้ฮู้ เออตาลเหรอฮัลโหลครับตาล ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับตาลอยู่เท่าไหร่อะครับ
ชื่อนิกเหรอคะ คะ
อะไรนะตาลตาลพูดว่าอะไรนะ
ชื่อนิกเหรอคะ
ครับ แล้วแล้วตาลอายุเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ดเองอะค่ะ
อุ้ยตาลอายุเท่ากันเลยครับ
นิกนิกอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัด บึงกาฬครับ แล้วตาลล่ะอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
อ๋อฉะเชิงเทรา อ๋อแล้ว
นิกอยู่กับใคร
อยู่กับเพื่อนครับ <coughs> ใช่แล้วแล้วตาลตาลอยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับ ชื่อนิกอะ
อะ
อยู่กับพี่
อ๋ออยู่กับเพื่อน อ๋ออยู่กับเพื่อน
ทำอะไรอยู่อะ
เออ อ๋อเปล่าครับก็นั่งเล่นนะครับปัดปัญหาคนคุยด้วย <laughs> เหงาเหงา ใช่
เล่นกีตาร์เป็นปะ
ไม่เป็น ไม่มีกีตาร์ <coughs> อยากฟังปะล่ะเดี๋ยวลองให้ฟังว่าเพลงหนึ่ง
โอเคมาเลย
จัดไป พอคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนเย้าและหันมาถามเธอ
โอเคพอมา
หา <coughs> พอพอมากเลยเหรอ ตาล ตาล กูเฟล เอ้ยเอาคนต่อไปละกัน <coughs> ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรอะครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
อ๋อชื่อฟ้าเราชื่อตามตามอ่าตามนั้นเลยนะครับ
ชื่อนิกเหรอ
ใช่ครับแล้วพี่อายุอายุอายุเท่าไหร่เนี่ย
ทำอะไรอยู่ อายุยี่สิบสี่ค่ะ อยู่ขอนแก่นค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านค่ะ อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ
เออเออชื่อ
เธออยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่อยู่จังหวัดบึงกาฬครับเอ่ออายุสิบเจ็ดอยู่คนเดียวครับเล่นกีตาร์ร้องเพลงเป็นแล้วก็ยังไม่มีแฟนครับโสดซิง
อ๋อค่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ
แล้วหัวเสย
แล้วแล้วแล้ว <coughs> มีแฟนยังเนี่ย
ไม่มีค่ะ
อ๋อครับผมผมร้องเพลงจีบได้ไหม <coughs>
ไม่เอาอะเราไม่เอาหรอก
เอาไม่หมายถึงแบบว่าเราเราอยากให้เธอฟังดูว่าเสียงเราเนี่ยมันจีบสาวติดไหมโตครับ
ฮัลโหลค่ะ
อุ้ย <coughs> ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
เธอชื่ออะไรหรอ
ชื่อเมย์ค่ะ
อ๋อมีเราเราเราชื่อนิกครับ
อายุเท่าไหร่ค่ะ
อายุสิบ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 ยี่สิบเอ็ดครับ <laughs> แล้วเมย์อายุเท่าไหร่สิบเก้าหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเมย์อยู่จังหวัดอะไรครับ
กทมค่ะ
อ๋อกทมเฮ้ยเมย์เราคุ้นๆเสียงเธอ
ฮะ ทำไมคะ
เหมือนอุ๊ยเขินว่ะเราแพ้เสียงเธออ่ะ
อ้าว
<laughs> เธอเธอมีแฟนยังเนี่ย
ไม่มีค่ะหนูไม่มี
<coughs> อ๋อแล้วเรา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 ก็ไม่มีครับเราก็โสดเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
<laughs> เรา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 เมย์เมย์ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ค่ะ
อ๋อแล้วชอบผู้ชายเล่นกีตาร์เปล่า
ชอบค่ะ
แฮมเข้าทาง <laughs> เราเราเราเล่นกีตาร์พอได้เมย์อยากฟังไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
โอเคครับโอ้ยโอ้ยผิดคีย์ <laughs> อะไรครับเนี่ย เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อน งั้นฉันลองถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกัน ไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉัน ที่รักเธอ เอ้ยเขิน
พี่ร้องเพลงเพราะจัง
ใช่เปล่า
ใช่
เอาอีกมาเอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
พี่ร้องเพลงพี่ร้องเพลงหนูว่าว่าหนูฟังเพลินนะ
ไม่เป็นไรครับอาจจะแบบว่าฟังทั้งชีวิตก็ได้
<laughs> พี่
แล้วแล้วเฮ้ยเขิน
เอ้า
เฮ้ย เมย์
ทำไมคะ
เมย์ฟังนี่ดีๆนะ เธอชื่อตังเมย์ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ชื่อเมย์ค่ะหนูชื่อเมย์
อ๋อชื่อเมย์คิดว่าชื่อตังเมย์วิใจหายวาบเลย
ทำไม
<laughs> อะไรนะ
แต่เพื่อนชอบเรียกว่า เรียกว่าหนูว่าตังเมย์
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เพื่อนชอบเรียก
ใช่ปะวะ เธอเธออยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่นนท์ปะ
ไม่ค่ะ
โอเครอดไป
ทำไม
<laughs> ไม่คือว่าเราเราอยู่นนท์ไง คิดว่าแบบว่า
อ๋อ
ถ้าเธออยู่นนท์เราเราเราแบบว่า มันแบบว่า ไอเนี่ยจะได้มาหากันได้อ้าม อ้ามแล้ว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 เมย์อยากฟังเพลงเอ่อเมย์รู้จักเพลงนี้ไหม อ่าจอร์จกับสาหร่ายอะครับ
เพลงอะไรคะ ไม่เคย
ใช่เปล่า เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้ฟัง
ใช่
ว่าเธอไม่มีใคร แล้วเธอยังมีใจ แต่ว่าเธอมากกว่าสิ่งนั้ โอ้ย คนนี้ผมจองแล้วนะ
อ๋อคือ
อนาคตให้เป็นภรรยา
พี่ร้องเพลงเพราะมากเลย
เขิน รับรองไม่มีบ้ามากจะเกิด โอ้ยเมย์พูดอะไรเนี่ยเขินไปไม่เป็นแล้ว โอ้ยเมย์เกินไปเปล่า
อ้าว
เอ้ยเมย์โอ้โห ไปไม่ไปไม่เป็นเลย เอาใหม่เอาใหม่ คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา <laughs> รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดไปฉันรับบทเป็นจอร์จเธอก็จะเป็นซาร่า ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
โอ้ยเพลงเพราะ
ว่าเธอไม่มีใคร แล้วเธอยังมีใจ แต่ว่าเธอมากกว่าสิ่งนั้น โอ้ย คนนี้ผมจองแล้วนะอนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดเป็นฉันรับบทเป็นจอร์จเธอก็จะเป็นซาร่า ค่ะ โอ้ยเขิน โอ้ยเมย์ครับ เมย์ครับ
อ้าว
เมย์ เมย์ครับได้ยินเปล่า มันจะหมดเวลาแล้วเมย์
ได้
เมย์หมดเวลาเมย์ เอ้ยมีมีแมทด้วยมีเน็ตด้วยยัดเก้วโคตรตึงกูไม่แค่นี้แหละ <coughs> เมย์ครับ
อะไรคะ
เมย์เมย์คิดว่านิกนิกจะติด นิกนิกจะจีบเมย์ติดไหมครับ <coughs> ทำไมเมย์ขำอ่ะ
อะไรนะคะ
เมย์คิดว่านิกจะจีบเมย์ติดไหมครับ
เขินหนูไม่เคยใครหนูไม่เคย เคยแบบนี้นะ
ใช่หรอ
ใช่
อุ้ยคนแรกอุ้ย กูว่าได้แน่ๆ <coughs> เมย์ครับ เขินอะ
Nope.
เมย์เมย์เมย์น่ารักจัง เมย์ทำไมเมย์น่ารักจังครับ
ไม่รู้ค่ะ
เอาแต่เมย์รู้เปล่าความน่ารักของเมย์อะทำให้ใจนิกละลายนะอ้าว อุ้ยบิดตัวงอแล้ว <coughs> เมย์ครับ
พี่ส่งมาเท่าไหร่อะ
เมย์ครับ
ค่ะ
ความน่ารักเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้อง วายต้องโทษเธอทำไมนะถึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจ คนอย่างฉันมันคงฝัน มากเกินไป งับ อู้หู <coughs>
อ่ะ
โอ้ยความน่ารักของเมย์ทำให้ใจนิกละลายแล้ว
Nope.
แค่นี้ก็ทำให้ฉันเป็นไอพอ
พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
นิกไม่ไหวแล้วครับเมย์
พี่สูงเท่าไหร่คะ
อะไรนะ
พี่สูงเท่าไหร่คะ
สูงร้อยแปดสิบครับ
โคตรสูงเลย
ใช่ครับไม่ใช่นักกีฬานะแต่ว่าชอบกินนม ใช่
น้ำหนักพี่เท่าไหร่
อะไรนะ
น้ำหนักพี่เท่าไหร่อ่ะ
น้ำหนักหกสิบสองหกสิบสามครับ แต่ตอนนี้อ้วนละขึ้นมาหกสิบห้าละ <laughs> เมย์ขำอะไรครับ
ใครขำคะหนูไม่ได้ขำ
ใช่เปล่า
หนูไม่ได้ขำพี่ซะหน่อย
เอ้ย แต่ถ้าขำพี่ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> เพราะว่า พี่ไม่โกรธครับพี่หลงแล้ว โอ
ไม่เสียงหัวเราะ
้ย อะไรนะ
ไม่เสียงหัวเราะ
เสียงอะไรนะพูดใหม่ดิ
เสียงหัวเราะพี่ตลกจริง
ใช่หรอ
Nope.
โอ้ยเขินนะ เมย์ครับ
อะไรคะ
เมย์เคยฟังเพลง อันนี้ไหมสถานีดวงจันทร์
ไม่เคย
เอ้ยเกินไป ร้องให้ฟัง <coughs> ร้องไงวะ
จองแล้วนะ
อะไรนะเมย์พูดอะไรนะ
ไปค่ะฮะ
อะไรเมย์เมย์ทำเสียงอย่างนั้นนะ เมย์ทำเสียงแบบ
ไปร้องเพลง
เมย์เมย์ทำเสียงแบบว่าอย่างนั้น
ก็มีคนจองแล้วนะ ไม่เคยไปยา
โอ้ย โอ้ยกูจะได้แฟนก็วันนี้แหละ <coughs> เมย์ครับ
ทำไมคะ
เป็นแฟนกับเราไหม โอ้ยเราไม่ไหวกับเธอแล้วเธอเสียงน่ารักมาก เมย์
ไม่ค่ะ
เมย์น่ารักครับ
อ้าว
<coughs> เมย์ครับ เมย์ระหว่างทะเลกับภูเขาเมย์ชอบอะไรครับ
ชอบทะเลค่ะ
อ๋อดีแล้ว เราไม่เป็นว่ะ
Nope.
แต่หนูชอบทะเลพ่อหนูอยู่ตรัง
<laughs> อะไรนะ
ตรังทะเลตรังทะเลสวยมากแล้วหนูบางทีหนูก็จะไปหาพ่อ
อ๋อ เราชอบทะเลเพราะว่าอะไร
ก็มันวิวมันสวยอะ
อ๋อวิวมันสวยแต่ว่า พี่ชอบเมย์นะครับ <coughs>
<laughs>
อะไร อะไรครับเมย์ เมย์ฮะเมย์
เปล่าค่ะ
เมย์ฮาแรงมากอะ
พอมีคนจองแล้วนะ
จริงเปล่า
ไปเลยไปเลยยา
พาอะไรอ่ะจริงป่ะครับเมย์ เมย์พูดจริงเหรอครับ
พี่ลองทำเสียงแมวให้ฟังหน่อย
ฮะ
ร้องแมวให้ฟังหน่อยร้องเสียงแมวให้ฟังหน่อย
เมียว
หนูก็ทำหนูทำเป็นนะ แต่ไม่อยากทำ
เมียว
Nope.
เมียว บิกัช บิกด้วย
อ๋อปิกาจูหนูก็ทำเป็น
อะไรนะครับเมย์
แมวกับปิกาจูหนูก็ทำเป็นหนูเคยทำให้เพื่อนฟังอยู่
ไหนเมย์ลองทำดิ ปิกาจู
เสียงหนูใช่เหรอ มิกามิกาจู
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมย์ใจใจบีบแล้ว เมย์ เมย์ครับ
แมวก็ทำเป็นนะ
ใช่เปล่า
ใช่แต่มันไม่คือนะ
ไหนแมวแมวลองทำแมวดิ
แมว
อุ้ย โอ้ย โอ้ย เมย์ เมย์ครับ
ไม่ค่ะ
เมย์ลองทำเสียงนี้ดิปัง
เสียง ฮะ
ปัง ปัง ไม่ทำ
เสียง
ทำที่เขาแบบฮิตใน TikTok อะ ปัง
คือ
เสียงยิงปืนน่ะที่เด็กมันที่ที่แบบว่าเสียงญี่ปุ่นอะอะ ปัง
ตั้ง
นี
นี่เหรอ่
ใช่ครับ โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ย <coughs> เมย์ครับ เมย์ครับ
ไม่ค่ะ
รักเมย์นะครับอ้ำ <laughs>